เป็นอะไรไปเหรอคะแฟนนี่
คือแฟนนี่รู้สึกไม่ค่อยสบายค่ะ คุณหมอเลยให้ยามาทานแฟนนี่กำลังดูอยู่ว่าจะทานดีหรือเปล่า
ทำไมจะไม่ทานล่ะคะ
ก็ยามันขมมากค่ะ
โอ้โหแฟนนี่ถ้าเกิดยาไม่ขมก็ไม่ใช่ยาสิคะเหมือนที่เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาไง
แล้วทำไมยาถึงมีรสขมล่ะคะ
ยาเนี่ยมันอาจจะขมก็ได้ หวานก็มีนะบางทีก็รสเผ็ด แล้วก็ บางทีมันกินแล้วมันไม่มีรสอะไรเลยมันเฉยๆกินไม่ค่อยลงก็มีเหมือนกันไอ้รสไม่มีรสอะไรเนี่ยนะ แต่ว่าไอ้ยาที่แฟนนี่พูดเนี่ยเนี่ยมันเป็นยาแผนปัจจุบันนะ ไอ้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะ มันได้จากการแยกแก่นยาแล้วก็นำมาทำให้บริสุทธิ์หรืออาจใช้วิธีหาสูตรโครงสร้างแล้วสังเคราะห์เลียนแบบสูตรที่หามาได้นั่นแหละ หรือจะเป็นการสังเคราะห์ยาขึ้นใหม่เลยก็ได้
แล้วทำไมยามีรูปร่างไม่เหมือนกันล่ะคะ
การที่ยาบางอย่างเนี่ยเป็นครีมก็มี เป็นน้ำก็มีเป็นเม็ดก็มีเป็นหลอดเป็นแคปซูลโอ้มีหน้าตาสีสันแตกต่างกันไปเลยก็เพราะว่า เขาออกแบบให้เราสะดวกในการใช้ไงแล้วก็ทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้นานขึ้น
แฟนนี่รู้ไหมคะยาที่เป็นแคปซูลข้างในก็คือผงยานั่นแหละค่ะแต่ว่าเอามาใส่ไว้ในหลอดที่ทำจากเยลาตินแข็งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยหลอดก็จะค่อยๆสลายตัวทำให้ตัวยาถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของคนเราไปอย่างช้าๆไงล่ะคะ
ยาเม็ดพวกนี้เหมือนช็อกโกแลตเลยนะคะ
เขาเรียกว่ายาเม็ดเคลือบค่ะซึ่งได้มาจากการนำเอายาผงเนี่ยมาอัดเป็นเม็ดจากนั้นเนี่ยเขาก็เคลือบด้วยสีหรือสารบางอย่างทำให้มีสีสวยน่าทานและที่สำคัญก็ไม่มีรสขมด้วยค่ะ
แล้วฟันนี่เลือกกินแต่ยาเม็ดแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาหมอเขาสั่งยาเนี่ยนะเขาก็จะเลือกว่า เวลาหนูเนี่ยเป็นโรคอะไรหนูอายุเท่าไหร่หนูเป็นผู้ชายผู้หญิงสภาพร่างกายของแต่ละคนเป็นอย่างไรบางคนก็กินยาน้ำบางคนก็กินยาเม็ดคล้ายๆช็อกโกแลตบางคนก็กินแคปซูลนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อให้เราหายป่วยได้ไวๆไงแล้วก็ให้ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ตามจังหวะเวลา แล้วก็จะได้ไม่เกิดผลเสียต่อร่างกายด้วยไง
ผลเสียยังไงเหรอคะ
คือผลเสียคือบางคนเนี่ยก็อาจจะแพ้ยาบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่แพ้กัน นะบางคนก็แพ้ หรือว่ายาบางชนิดถ้ากินติดต่อกันนานๆเนี่ยมันก็ไปสะสมอยู่ในร่างกายแล้วมันก็มีปัญหา บางทียาก็เสื่อมคุณภาพหมดอายุกินไปก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็แถมยังมีอันตรายอีกด้วย
เหมือนที่เขาว่ายามีทั้งคุณอนันต์และก็โทษมหันต์ค่ะ
เออแล้วถ้าอยากเราสองคนอยากรู้เรื่องยาต่อเนี่ยนะลองไปหาอ่านได้ใน
หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
แซวเรื่อยใช่ไหม <laughs>